ถ้าไม่ดีขึ้นก็จะผ่า
ตอนนั้นเดินขึ้นลงบันไดนี้ได้ไหม
ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้เลย
เข้าห้องน้ำก็ต้องลูกประคอง
อืม
มาที่นี่เลยเพื่อนแนะนำ
คือ เพื่อนแนะนำมาครับ
นะเพื่อนเขาเป็นที่เท้าเนี่ยที่ข้อเนี่ยเขาบอกอย่างเงี้ยดีนะอย่างเงี้ยเขาเลย
อ่า
บอกลูกลูกเขาก็
พามา
พามา
แล้วรักษากับหมอไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ครั้งแรกก็เดินได้เลยนะ
โอ้
<laughs> ครั้งที่สองอ่ะ
อืม
ก็ดี
ครับ
ขึ้นพอครั้งที่สามก็ปานกลาง
ครับ
นี่แหละ
อืม
ครั้งสี่ห้าก็ดี
จากตอนที่แรกที่ปวดเต็ม10 คะแนนเลยพอรักษาไปนี่ปวดเหลือสักกี่คะแนน
ตอนนี้ก็เหลือนิดหน่อยอ่ะ
สองสาม
ประมาณนี้แหละ
อืม
ที่ให้สเต็มเซลล์ไปแล้วก็ดีนะโอ้โหวันนั้นน่ะดีขึ้นเลยอ่ะ
อ่า อืมไม่ยอมขึ้นเตียงแล้วเออ
ไม่ต้องผ่าแล้วนะเรามารักษาอย่างนี้
แต่มันจะบอกว่าการรักษาด้วยเซลล์บำบัดเนี่ยมันก็จะมีอายุการใช้งานนะคุณแม่
ค่ะ
พอถ้าคุณแม่ใช้งานมาเยอะมันก็จะมีความเสื่อม ทีนี้อาจจะต้องมาเติมอาจจะ3 เดือนครั้ง6 เดือนครั้งมาเติมทีละครั้ง ถ้าเริ่มรู้สึกว่ามันมีการปวดล้าลูกขาต้องรีบมาเติม ไม่ต้องมาเติมชุดใหญ่เหมือนเดิมเติมเป็นครั้งครั้งไป
ค่ะ ค่ะ
พวกนี้มันเป็นโรคที่เกิดจากความเสื่อมจากการที่ใช้งานเยอะ
อื
ครับผม
ม
เพียงแต่ว่าในบางรายถ้าใช้เซลล์บำบัดแล้วไม่ได้ผลก็อาจจะจบลงที่การผ่าตัดเหมือนกันเราก็ไม่ได้การันตีว่า100 รายจะหายหมดทั้ง100 ราย
ค่ะ
แต่ส่วนมากจะดีขึ้นแต่ว่าดีขึ้นได้แค่ไหนนี่แล้วแต่คน
อยู่ที่เราปฏิบัติตัวใช่ไหมฮะอืม
ใช่ครับใช่ถูกต้อง
คุณแม่คะขออนุญาตสอบถามค่ะประทับใจอะไรที่ Kloss Clinic คะ
อ๋อ ประทับใจเหรอน้องอ่ะก็ดูแลดี
<laughs> ดูแลดี
<laughs> ดูแลดี
ครับ
ชวนพูดชวนคุยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ดีอ่ะ
ครับ
ค่ะ